เล่นยังไงอ่ะอันดับแรกอะ่ะมึงก็ต้องเอาเทียนขึ้นมาจุดต่อมาคือมึงต้องพยายามเอาควันทูบเนี่ยใส่เข้ามาในแก้วนี้ให้หมดมันเป็นสิ่งเดียวที่พวกผีวิญญาณพวกเนี้ยมันสามารถพูดคุยกันได้แล้วมึงก็ถามไปเลยว่ามีใครอยู่ไหมคะ วันนี้ครับเราก็อยู่กับหมอดูสายหมูชื่อดังที่ทุกคนเติกร้องกันเข้ามาพี่หม่อมนะครับพี่หม่อมคะหนูมีเรื่องอยา,ากจะให้ช่วยค่ะพี่ถามเธอตามตรงนะเธอหลับสนิทล่าสุดเมื่อไหร่แล้วกูหลับเนี่ยหนูจะหายหรือไโลกของมันมันเป็นยังไงหรอหนูอบอกได้ตอนนี้ลูกที่อ่ะติดแล้ววิญญาณ ก็พาไปไว้ลงวิญญาณเลยเนี่ยหมอไม่แนะนำมึงกลาบไปใช่ไหมหนูลองแล้วก็ได้พี่หนูพาไปท <c oughs> ั้พูดอะไรพ่ออยู่ไหม <c oughs>